เจ้าหนอนจอมเขมือบมันจับพวกเราไว้ในคุกอีกแล้วมาดูกันว่าจะเก่งกว่าตำรวจแบรี่ไหม อะไรเนี่ยเราติดคุกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ติดคุกเป็นคนชั่วอีกแล้วพี่ต่อเป็นคนชั่วชอบพามาติดคุกปล่อยฉัน
นี่ ไม่ใช่แล้วนี่พวกแกดูสิเราโดนเจ้าหน้าหนอนเนี่ยมันขังคุกไว้อ่ะโอ้โห
เดี๋ ยวหน้าหนอนไหนหน้าหนอนนู้นหรือหน้าหนอนนี้
แก
หน้าหนอนนอน
แหละหนอน
อ๋อนู้นใช่ไหม
นู้นเว้ยจะหัวโลด
เราต้องแหกคุกแล้วต้องแหกคุกอะไร
นี่ พวกเราสามคนมาดิ
อ่ะไงจะต่อตอร์ปิโด
ปล่อยเจ้าหมีไว้ครูบอดี้มาดิ
อ่ะ
อะไร
จะ
ไอ้พวกแกไม่ใช่คนพวกแกผี
สังเกตดิว่าพอเรา
บ้าด้วย
อ่ะ
ฉันอะคน
โดนขังคุกเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าหมีนี่มันล่าเริงทุกทีเลย
พูดภาษาอะไรอะฮะพูดภาษา
มันรีโหลดทุกครั้งเลยนะ
จริงด้วย
เราต้องแหกคุกเข้าใจเป้า
แล้วดูดิแล้วมันก็นั่งเปิดทีวีค้างไว้เนี่ยเจ้าหมีดูดิรายการหนอนมหาสนุก
เอา VIP ก็ต้องมี VIP มันก็ต้องมีทีวีดินี่มีทีวีกับชักโครกเข้าใจเป้าเนี่ยนี่ไม่แถมอินเทอร์เน็ตให้ด้วยอ่ะมีอินเทอร์เน็ตแต่ก็เปิดแอร์
นี่
Wi-Fi อยู่ได้สบายอ่ะบอกเลย
ฉันถามหน่อยพวกแกจะแหกคุกได้ยังไงดูมีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
โอ้โห
มันก็แค่กล้องวงจรปิดมันไม่ใช่ตำรวจซะหน่อยเขาทำอะไรมันก็แค่ส่อง
ทุกครั้งมันก็มีแหละแล้วเราก็ออกกันได้ทุกรอบ
ใช่
มันก็แค่ส่องเท่านั้นแหละเปิดมานี่เร็วเข้ามาเร็วปีน
อ่
ช่องอย่างเดียว
มาเร็วเร็วเปิดมาเร็ว
ดูซิว่าเราจะรอดไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันทุกคน
โอเค
รอดอยู่แล้วแหละไปอย่าไป
ว้าลองดูไว้
ได้ยามัน
นี่ไง
อุ้ย
มองเลยได้ยา
มันมองแบบตรงๆเลยนะเนี่ยดูสิ
ไอ้ มองอะไรนักหนาฮะไม่รู้จักคนแหกคุกยังไง
ใช่ไม่เคยเห็นเหรอฮะ
ตอนนี้
นี่เนี่ย
เรา professional ในการแหกคุกแล้วนะครับไม่ต้องห่วง
จ้อง
ใช่พี่ต่อเข้าคุกบ่อยก็แหกคุกบ่อยด้วย
ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็กดสวิตช์เหมือนเดิม easy นี่
อีกหน่อยพี่ต่อก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกไงบอกเลย
กดเลย
เดี๋ยว
ย้ายบ้านเหรอย้ายสำมะโนครัวเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวนี่โอ๊ย ตายแล้ว
ใช่เดี๋ยวแกนี่ทำข้าวผัดปูไปให้
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเจ้าหมีไป
โอ้
เจ้าบาด
เป็นเพื่อนนะครับชึบ
ใช่เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนบอกเลยให้ครูบอดี้ส่งโอเลี้ยงให้กินแล้วกัน
โอเคได้เลย
โอ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดด้านซ้ายเหมือนมีของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะ
ว้าย ว้ายมันจะไล่กัดฉันแล
มัน้มาแล้ว
ว
ขอให้มันท้องร่วงกินหมี่เข้าไป
เนี่ยมันไล่ฉันอยู่เจ้าหมีดูดิ
ช่วยด้วยยายก็โดนยาย
ตุ้ย ตุ้ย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 
โอเค ขึ้นมาวิสบายมันคานมาช้าเนี่ยมันกระดึบมาช้ามาก
แกกระดือมาช้าไว
อุ้ยมัน มาข้างบนได้ด้วย
เฮ้ยแย่แล้ววิ่งเลย
มันมาได้ด้วยอย่าไปประมาทมันนะมันมาได้ด้วยโอ้ตายตายแล
เฮ้ยหรือว่ามันชอบกินแอปเปิลหรือเปล่ากับมะเขือเทศดูดิ
้ว
มันไม่ได้ชอบกินแอปเปิ้ลมันชอบกินเนื้อมนุษย์อย่างพวกแกแหละบอกเลย
เออนั่นดิ
งั้นฉันไปก่อนดีกว่าโอเค
มาไปด้วยไปด้วย
เอา ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
ฮะ ลืมกดสวิตช์หรือเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
ต้องกดสวิตช์ข้างล่างเหรอ
ใช่ต้องกดสวิตช์ข้างล่างก่อนปุ่มสีแดงๆ
แย่ละ
โอเคงั้นต้องจุกก่อน
ค่ะ
นี่ครับจุกมานี่
ไม่ ลืมได้ยังไง
นี่มันแบบเดิมชัดๆเลยทุกคนที่มันเป็นแบรี่อ่ะแล้วเขาก็รีใหม่เป็น skin ตัวนี้เป็น mod ตัวนี้แต่ว่านะ
โอ้
เราสบายมากเพราะเราเล่นบ่อยมากแบบแหกคุกแบรี่เนี่ย
ฮะ ใช่
เราโดนมันเขมือบจนบ่อยแล้วไง รู้
ใช่
ทำแบบจนชิน
ไตแล้ว
มาเลย
ใช่เพราะพวกเราติดคุกบ่อยทำชั่วมาเยอะก็ต้องติดคุกอย่างเงี้ยแหละ
ว้าย เลิกพูดทำชั่วได้แล้วเจ้าหมีฉันอ่ะไม่ได้ทำชั่วแกนั่นแหละ
นั้นเราทำไม่ดีแล้วกันโอเคไหมเป็นคนไม่ดี ติดคุกชอบคุยกับตำรวจเพราะว่าอยู่ในคุกบ่อย
ไม่ใช่แล้วโอ้ยเหม็นมาก
จึ๊บเปิดอุ้ยส้วมเหล็ก
เราจะเปิดห้องน้ำทำไมในเมื่อห้องน้ำนี้มันก็
ชึบชึบชึบขุดขุดขุดโอเคเพื่อมันมีอะไรใหม่ไงเนี่ยลงมา
แง่จึ๊บจึ๊บจึ๊บขุดก่อน ใช่
แล้วมีไหม
ขุด
ที่
ล่ะ
ขุด ขุดพี่ต่อขุดขุดขุดว่า
ลาวา
ไปเลย
พี่ต่อทำอะไรพลาดบ้าง
ชึบแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้โอเคฮึบสบายมาก
ไปเลย แอปเปิลเต็มเลยเจ้าต่อตะปิโดจึ๊บโดดก่อนว้าว
เออใช่ อุ้ยลาวาระวัง
อุ้ยลาวาลาวาลาวาอุ้ยสะพานหัก
ลาวาลองเอาลิ้นแตะดูลิ้นจะได้เผื่อมันรสชาติอาจจะอร่อยก็ได้
แต่ฉันเคยกินนะช็อกโกแลตลาวา
ฉันไม่ได้แดก
มันคนละลาวา
มันเป็นไง
อ๋อ
โว้ย
ร้อนไหมช็อกโกแลตลาวาเนี่ย
เว้ย
ว้าว
อุ้ยทางหลอกโอ
ว้ายทางห้ลอก
ทางหลอกมะเขือเทศมันล้อเลียนว่าแบบว้ายแกโดนหลอกแล้วเจ้าต่อตะปิโดดูมันทำหน้าล้อ
ว้ายมะเขือเทศหลอก
อุ้ย
เลียนพวกเราเห็นไหม
มะเขือเทศหลอก
เออแบบใหม่นี่ไงเขาทำแบบใหม่มาหลอกโอ้
โอ
ว้าว้ทำ
โห
มาหลอก
แบบใหม่มา
น่าสนใ
ด้วย
หลอกแต่ pattern เดิมๆเอ้ยไม่ใช่
จ
ว้ายแบบใหม่หลอกน่าสนุกจังเลย
อุ้ยพื้นเขียวพื้นเขียว
นี่หลบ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 
ไปหลบก่อนหลบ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 อุ้ยอุ้ย
ชึบดีดีดี
โอ้
ดีฟึบไม่โดนหรอกนี
ลูกบอล ดันแม่มันเข้ามา
่
ระวังระวังนะลูกบอลเรืองแสง
มันน่า จะมีแบบถีบเพื่อนได้ว่าเพื่อนเข้ามาก็โดดถีบเนี่ย
เว้ยเราไม่หลบเลยเรามาซ้ายเลยเพื่อความรวดเร็ว
เอางั้นเลยเหรอ
ขอให้รอดแล้วจะต่อตับได้
อ้าว โดดได้ไงอ่ะ
ได้มาไม่แรงไม่แรงจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ชึบหลบหลบหลบอ่ะแขนน่าจะโดนทุกคนฟึบไป
ไปก่อน
จะวิ่งไปเลยเปล่า
ไม่
อ่ะรอก่อน
ไม่หลบก่อนไม่หลบก่อน
ไม่ประมาทไม่ประมาทค่ะไปแล้ว
ชึบ เจ้าหมีมันนำก่อนเราแน่เลย
ใช่
ใช่
นี่ไง
ว่าไงพวกมนุษย์ทั้งหลาย
หลบไปชึบ
ไม่หลบเนี่ยบอกเลยเฮ้ย
โอ้ยเจ้าหมี หนอนตัวใหม่
อุ้ย
no
จะเป็นหนอนคุณพ่อ
มะเขือเทศตัวสีน้ำเงินอุ้ย
เดี๋ยว
มีหนวดด้วย
แล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเจ้า
เราต้องเก็บอะไร
มะเขือเทศโดนขังคุกเนี่ย
โอ้มะเขือเทศโดนขังหมดเลยเห็นด้วยเนี่ย
หนอนคุณพ่อ
เดี๋ยวลูกศรเขาชี้มาทางนี้อ่ะ
ไม่นะ
นี่ทางนี้จะต่อตะปิโดทาง
ใช่เราต้องไปหมุน
หมุน
นี้มันเปลี่ยนใหม่
หมุนคันโยกก่อนเปล่า
เรา
คันโยก
หมุนละ
ต้องหมุนคันโลกบอกเลยหมุนคันโลก
ก่อน คันโลก
อ๋อประตูก็จะเปิดนี่ไง
คันโยก โอ
ใช่
้
ขึ้นมาครับทุกคนเชิบ
ไปกันต่อ
แล้วรีบขึ้นมาแล้วขอให้ตกบันไดหัวทิ่ม
นี่ว้ายตกจริงด้วย
นั่นไงตกจริงด้วย
อันนี้มุกใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ตกจริง
น่าจะตกจริง
ตกจริงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าคำสาปแช่งหมีจะเป็นคำสาปได้
ยังว่ามู
แล้วก็ทางนี้เหรอไม่ใช่นี่มะเขือเทศมา
มะเขือเทศไปไปไป
มะเขือปอแปะกระท้อนหน้าว่านพายเรืออกแอ่น
โอเคเราต้องสับสวิตช์แล้วก็ขึ้นไป
สาวๆคุณอาบน้ำท่าไหนครูบอดีจะไปแอบมอง
เดี๋ยว
โอ้ยมาขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ชึบ
อาจืบขึ้นมาแล้ว
ซ้ายขวาขวานี่น่าจะเข้าไม่ได้โอเคกดตรงนี้สวิตช์น่าจะ speed ปึ๊บ
ชัวร์ป้าบนั่นไงใช่ด้วย
ไปแล้วฉันไปก่อนแล้ววู้ฮู้จูบนี่ไปอย่างรวดเร็ว
ไปเลย
อ้าว
แซงผู้โชคดีก่อนนี่จึ๊บอันนี้ง่ายครับสบายสบาย
วิ ว
จึ๊บนี่ ชอบตรงนี้มากสุดแล้วในการ speed กินแล้ว speed นะครับปุ๊บ speedrun ใช่
เล่นสนุกดีตรงเนี้ย
speedrun เลยปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเด้ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ยเจอเจ้าหนอนสีชมพู น่าจะเป็น
ไป
นั่นไง
แฟนเจ้าหนอนตัวนั้น
แล้วแซงแล้ว ขึ้นไปเยวไปเยวเดี๋ยวไปเอาบันไดตรงนี้ก่อน
ฮึบรู้ได้ไงว่ามีบันไดนี่ครับ
นี่
โอเค
ไอ้ถอยหน่อยถอยหน่อย
เหมือนเดิมทุกคน อ่ะฉันขึ้นมาแล้วนะทุกคนเป็นไงเจอ speedrun ของฉันโอ้โหโดนพัดแต่ว่าชิวๆนะครับไม่มีอะไรต้านทานฉันได้ไปแล้ว
ใช่
ชึบชึบชึบกระโดดกระโดดนี่สบายมากนี่ครับเล่น speedrun ให้ทุกคนดูเลย
ใช่ไม่มีอะไรต้านทานพี่ต่อได้เลยพี่ต่อเป็นเชื้อไวรัสที่ร้ายที่สุดในโลก
แล้ว
เดี๋ยวไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่ละ แล้วก็ขึ้นมาดีมาแล้วต้องปิดวาล์วอันนี้เหมือนเดิมนะครับปิดวาล์วดีแล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ
ปิดฟาว
กำลังตามไปอยู่
ยายกำลังตามแกอยู่เจ้าต่อตะปีโดแก speedrun มากๆเลยไม่ยอมคนแก่เลย
แน่นอน แล้วฉันก็มาปิดวาล์วอันที่2ตรงนี้นะครับปึ๊บดี อันที่3หมออันที่3อยู่ตรงเจ้าหมี
หมีไปแล้ว
โอ้โหเร็วมากเจ้าหมีเร็วมาก
ฮะเจ้าหมีนำหน้าแล้วเหรอ
จึ๊บโอเคปิดวาล์วที่3นะครับแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนก็ไปได้แล้วนี่สบายๆมากเลย
หมีนำแล้วหมีขึ้นนำแล้วตอนนี้หมีขึ้นนำตีชิงห่างจากพี่ต่อแล้วไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเด้เอาเด้ไปแล้วไปแล้ว
แล้ว ไปแล้ววิ่งมาแล้วหมีถึงขาสั้นบอกเลยแต่หมีก็ขยันวิ่ง
ว้ายตก
เรียบร้อยเจ้าต่อตอปิโดตกแล้วได้เวลาแชงเจ้าต่อแล้วตอนจังหวะนี้
ไปละจ้า
ไปแล้วจังหวะนี้แหละแซงพี่ต่อครับแซงพี่ต่อเข้าไปแล้วครับ
จังหวะนี้ จั
เดี๋ยวนะ
เข้าฮอตไปแล้วครับนี่นะ
มันขึ้นทางขวาไม่ได้หรอมาแล้วครับมาแล้วอุ๊บอย่างรวดเร็วฮึบชื่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยแล้วตามไป
ไปแล้วไปแล้วไปด้วยมาตามติดตูดเลยตอนนี้
ดีแล้วก็เข้าท่อมาเลยชึบ
ปิ้ว ข่าวทอด้วยคน
เดี๋ยวแล้วก็อันนี้พัดเหรอ
ยึบยึบ พัดลมพัดลมพัดลม
พัดลมพัดลมโอ้โห speed มาก
อ๋อแรงเกิน
นี่ พัดลมแบบแรงนะครับชึบชึ
ถูกต้องปิ้ว
บชึ บอันนี้ชิลไม่ต้องกระโดดเลยไม่กระโดดไม่กระโดด
ชิวฉุด อ๋อนี่แกไม่กระโดดเฮ้ยไม่กระโดดได้ด้วยจริงๆด้วยโอ้โห
ใช่ไม่ต้องกระโดดนะครับเพราะว่ามันรวดเร็วมาก
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดินโอ้ไม่ต้องเดินเสี่ยงหย่นอยู่นะ
อันนี้บิน
บินจ้า
ไปเล ย
ปิ้
อา
เอา
ว
เจอ
เข้าปล่องไฟเรียบร้อย
โอ้อันนี้น่าสนุก
มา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 
มาแล้ว
เข้ามาละ มาแล้วก็โอ้โอ้
โอ้โห
นี่
ใช่
โอ้ my
แฟ
เลย
นเจ้าหนอนนี่นาอ๋อไม่ใช่
god
แฟนเจ้าหนอ
ดิ คุณแม่
โอ้นี่คุณแม่
คุณแม่
แม่อ๋อนี่ไงมัมมี่
นี่
คุณแม่มีจิกแดง
ฮังกี้เวิร์ม คุณแม่
Mommy Hungry Worm
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาไว้ใจบ่ได้
เดี๋ยวไม่น่าใช่มั้ง
นี่แหละตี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 
ไว้ใจบ่ได้นี่เนี่ยยิงมันเลยยิงมันยิงมัน
ยิงด้วยอาหารยิงด้วยอาหาร
ยิงมันยิงมัน
ปากแดงๆจะไว้
ยิงด้วยอาหาร
นี่เนี่ยยิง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 
ตายได้กา ตาโบโบจะไว้ใจได้บ่
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ตาโบโบ
นี่แหละ
<laughs> นี่เนี่ยตาโบโบโดนนะ
เรียบร้อยครับ
ใส่เอวตันๆก็กิ้งเยอะไปวันๆหัวใจมาเจ้าสลีมาตั้งแน่นอน
<laughs> ไป
What มาแล้วครับตอนนี้สไลเดอร์
กิ้งลงไปเล
ยิ
ย
ง
ดี
ไวกิ้ง
อ่ะยังไงอันนี้ก็ข้าม
เรียบร้อย
เหมือนเดิมเลยทุกคนเห็นปะ
ใช่จุดนี้เขาเรียก
step เดิม
นี่มันแบรี่ชัด
ดูดิ
แบยี่ <laughs> นี่เนี่ย
แบรี่เหรอ
ๆใช่หลบเลเซอร์จึ๊บเลเซอร์
ใช่ แบยี่ไม่ใช่แบกิวนะหลบก่อนหลบเลเซอร์วู้
นี่ไงหลบได้หมดนะครับตอนนี้แล้วก็หลบปึ๊บหลบได้นี่
พี่ต่อรอด้วยสิ
มาสิมาสิขึ้นมาเลย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ชิวๆ
ไม่
ฮะ
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
จะต่ออยู่ข้างล่างหมี
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
มา
เรียบร้อยไป
ไปกันต่อ
นี่
มาเจ้าต่อตะปิโดยายยอต้นยับมาเย้ย
อะไรอ่ะเจ้าหมีแกไปแล้วเหรอ
โอ้นำริ้วเลย
อ้าวพี่ต่อผมนึกว่าพี่ไปนู่นแล้วตายแล้ว
นี่อันนี้ก็ต่อเหมือนเดิมโอ้ easy
ใช่แค่อันเดียวก็พออันเนี้ย easy ปะ
easy
อันเดียวจนสุดทางอะบอกเลยอันเนี้ย
นี่คือเล่นจนจำได้แล้วเนี่ยทุกคน
ใช่
ต่อไปก็เป็นห้องบอสแล้วครับพี่
<laughs> มา ออกบอด
ใช่ห้องบอสเลยบอสหนอน
มา
ดูสิว่าบอสหน้าตาจะเป็นยังไง
ให้ฉันเดาว่า
เดามา
ฮะเดามาเจ้าต่อตอร์ปิโด
บอสขี่หุ่นยนต์เจ้าหนอนขี่หุ่นยนต์
บอสขี่หุ่นยนต์ด้วยไหนดูสิ
รอดูไป
ขอดูหน้ามันหน่อยชี้
บอสหน้าหุ่นยนต์
ได้ไง
นั่นไงว่าแล้ว
ได้ไงเหมือนเดิม
หน้าหุ่นยนต์
เอาไปกิน
ขึ้นนี่ว่ะ
จริงๆด้วย
เอาไปกินเอาไปกินเลยเจ้าหนอนโอ้ยมันยิงมา
นี่ไมเคิลเมเยอร์ยิงเราเจ้าไมเคิลเมเยอร์
เฮ้ยฟังละครังนี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวทีนี้เรายิงตัวไม่ได้เราต้องยิงแขน
ฮะ โอ้มันเปลี่ยน
เฮ้ยใช่เหรอ
เราต้องยิงแขนมันนี่เนี่ย
ให้เรายิงแขนนี่ไงรอบนี้มันเปลี่ยนให้เรายิงไหล่สองข้างด้วยจะต่อตอร์ปิโด
ไมเคิลเมเยอร์นี่เนี่ยไมเคิ
ใช่ ยิงไหล่สอง
เปลี่ยนใหม่จุดนี้
ล
ข้าง
เหรอ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาไปเลย
เอาไปกิ
เอาไปเลย
น
ยิงไหล่ยิงไหล่ครับมันยิงด้วยอาวุธอุ้ยมันยิงปืนมา
ยิงไหล่
ยี่ใหญ่ยี่ใหญ่ยี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันยิงปืนสับประยศ
เรียบร้อยอูอีอูอีอา
ไปแล้ว
มียากกว่านี้ไม่ได้ถามจริง
อูอีอาอูอี
อุยอาอุย
มี
อา
อา
ยากกว่านี้แกปรับ
อูอีอาอูอีอา
หมดยาก
จบครับขับรถกลับ
แยก
ขับยศ
สบายชิลเพื่อนๆก็เล่นกันได้ดิแหกคุกแบบสบายๆ
ไปเลย
อ่ะแล้วก็เบรกมาที่เดิมดูดิว่ามันจะให้ขึ้นไปไหมทุกคนดูนะ
แกเชื่อดิขึ้นฮอแบบ Resident Evil แล้วก็นิวเคลียร์กลางเมืองตุ้มถล่มป้างเป็นไงสุดท้ายบอกว่ารัฐบาลบอกว่าระเบิดนิวเคลียร์ถล่ม
ชึบชึบ
กระโดด
ยิบดึงกระโดดเดินดึง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ขึ้นมา
เดิน
ปึ๊บ
ขึ้นมา
ดึงนี่กระโดดแบบรัวๆเลยแบบไม่ต้องกลัวตกเลยตอนนี้ยายใช้
ปึ๊บ ว้า
speed เอา
โอ้ยมีคนผ่านด้วยอ่ะดูดิ
อ้าวเจ้าหมีหล่น โอ้ยมีคนมาด้วยมีคนมาด้วยหัวโต
เนี่ยโอ้โห ว่าแล้วนะครับว่าเราต้องเจอเฮลิคอปเตอร์ข้างบนนี้เจ้าหมีดูดิ
ใช่
ใช่เราจะต้องเจอเฮลิคอปเตอร์
อ่ะ คราวนี้เราจะไม่กลับนะครับไม่งั้นมันจะเป็น pattern เดิมไปแล้วทุกคน
นี่
บ๊ายบาย
bye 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 นี่เนี่ยยิงจับปะรดแจกนี่แน่
บายจ้า
bye bye
ถ้าจะเปลี่ยนใหม่คือยิงเจ้าหมี
นั่นแหละยิงเจ้าหมีเลย
ยิงได้เหรอ
<laughs>
เอาปากรับสิ
เหยียบด้วยนี่เนี่ย เอามายับนี่เนี่ยงามงาม
อ ร่อย
อร่อยอร่อย
เอาไปสิ นี่ของกินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเจ้าหมีแกไปรับสิไปเก็บ
ของกินของกิ
<laughs> ของกินว้าว
น
เดี๋ยวครับ
<laughs>